เจ๊จำกอไก่ถึงฮอกนกฮุกได้ใช่ไหมจ๊ะได้งั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตจะให้เจ๊ลองเขียนหนังสือชื่อเจ๊นามสกุลเจ๊หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้ ได้
เอา
จำเบาเสียงลูก iPad อะ ยายหมอเขียนได้ไหมลูก
เพราะว่าเป็นปากกาเมจินะเขาอาจจะแบบจับยังไม่ค่อยถนัดเนาะ
โอเค
นามสกุลด้วยจ้ะ
นามสกุล
ต่อไปเลยใช่ไหมโอ
ได้จ้ะได้
ได้จ้ะ
เค
ตรงไหนก็ได้
โอ้ลายมือเจ๊สวยนี่นา
ชื่อเหรอ
อ่า
รัตนา
รัตนาหอ ที่จริงนามสกุลห่อเลเนาะ
เออแล้วน้าเขียนอะไรอ่ะ
อ่า
เนี่ยเนี่ยเราจะเขียนเลขอะไรล่ะเนี่ย
อ่ะ
ทำไปก่อน
อ่ะลบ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 เอาใหม่เอาใหม่
อ่า อ่า
พระศึกษาดูพระบอกว่ารัตนาใจเย็นๆนะ
เอาใหม่ อ่าโอ
เออรัตนา
ผมรู้ชีวิต
เค
ใจเย็น
บ้านคุณดีหมดทุกคน
อ่ารัตนาแล้วอะไรต่อจ๊ะ นามสกุล
ห่อเล
อ่าเขียนเลย
โอ้ย ไม่รู้เลยตัวอะไรบ้างเนาะ
หอหีบหรือเปล่า
อืม
อ่าหอหีบเขียนยังไงจ๊ะ
หอหีบหรือเปล่าหอหีบหรือเปล่า
เนี่ยเขียนไม่ถูกเลยอะตัวหอยังไงเลยเนี่ย
หอหีบเขียนยังไงเนาะ
หอหีบ ไหนน้องจำเขียนหอหีบให้ยายหมอดูได้ไหมลูก
จะมาเขียนหอหีบให้เยายหมอดูหน่อยครับ
อ่า
มา
อ่ามามาเขียนหอหีบให้ยายหมอดูหน่อย
จะมาเร็วเยายหมอให้เขียนดู
เอาปากกาเนี่ยปากกาที่
อ่ะ
อ่ะปากกาอาเขียนหอหีบให้ดู
ยายหมออ่าเขียนหอหีบให้ยายหมอดูลูก เขียนตรงนี้เขียนหอหีบตรงนี้
เดี๋ยวจะจะศึกษาพระหมดเลย
อ่า
โอเค
โอเค อ่ายายหมอเขียนหอเล น้องหมอเขียนตรงนี้ก็ได้จ้ะ
นี่ต่อไปเลยไง
อ่าได้ได้
อุ้ย อันนั้นมันไม่ใช่หอหีบหรือเปล่า
อืม รัตนา
รอแล้วอัน โอเค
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 อืม
น้าเขียนชื่อเล่นตัวเองได้ไหม
แล้วเขียน เออ
ไม่เขียนแล้ว
ต้อยอ่ะ
ให้พ่อแม่รู้เรื่องหมด
อ๋อเรียกแต่ชื่อกับนามสกุลขอดูหน่อยนะอ่า เห็นไหม
ชีวิตจริงอะพระให้ทำจริงจังแล้วจะได้
อ่าได้อยู่ได้อยู่
ปลอดภัยแต่อันเนี้ยหนูถอดเพื่อพี่จอเขาถอดเพื่อให้เจ๊บริหารมือแล้วก็ให้ลองเขียนหนังสือดูว่าเขียนได้ไหม
โอเคเขียนได้ไหม
จ้ะ ได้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 ใช้ได้ใช้ได้
เขียนได้เก่งเก่งมาก
พี่จะลองให้นะเขาชูนิ้วขึ้นมานับหนึ่งนับนับนิ้วอ่ะนับดังๆให้หนูได้ยินด้วยจ้ะ
สองสามสี่
อ่ะ
ห้า
โอเคเยี่ยมแล้วหกกับจะหกหกยังไง
ก็ไปนิ้วมือ
เอาเอาเอามือเดิมก่อนได้ไหม
หนึ่งอ่ะ
อ่ะ
สอง
จ้ะ
อ่า
สามสี่ห้า
แล้วหกล่ะหกล่ะ
อ่ะหนูหนูให้ยืมมือหนู อ่ะ
<laughs>
อ่ะ
หก
อ่ะ
ชีวิตเราคือตัวจริงเลยนะ
หกแล้วอะไรต่อจ๊ะ
ไปทำเองเถอะ
อ่ะ น้านับได้ไหมตกลง
นับได้เป็นชีวิตเนี่ย
อ่ะไหนนับใหม่สิจ๊ะหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สอง สี่ ห้า
หกล่ะหกล่ะ
อ่ะหกอ่ะ
อ่ะก็ไปอีกนิ้วมือ
อ่ะเอามือเดิมก่อนเอามือเดิมเอามือข้างเดิม
ก็น้าไม่มีอ่ะ
หก
อ่ะหก
อ่ะ
เจ็ด แปดเก้าสิบ
เจ๊แล้วสิบมันหมดนิ้วแล้วเราต้องใช้ยังไง
ฮะ
แล้วสิบเอ็ดนับยังไง
เหมือนเดิมเลย
ทำไมถึงมาสอนฉันอย่างนี้ล่ะ
สิบเอ็ดเอาเอาอันนี้ได้ไหม
ฉันเป็นคนดีของพระนะ
ใช้มือ
สิบเอ็ดเอานี้ได้ไหม
มือเดิม ไม่ได้
ไม่ต้องมาชี้หรอก
ใช้เท้าไม่ได้
ฮะใช้เท้าได้ไหมสิบ
ไม่ได
เท้า
เอ็ดสิบ
้
ไม่ได้
สองอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ทำไมคนทำไม
ก็นิ้วเราหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยแล้วให้ใช้อย่างนี้นิ้วนิ้วอย่างนี้ทำอย่างนี้ไหมอะ
ไอ้นิ้วอันนี้เขาไอ้นิ้ว เจ๊
นี่แหละพระจะจัดการอย่างเธอนั่นแหละ
เหรอใช่ไหมพอ
พระทำได้
นิ้ว
จัดการ
มืออันนี้มันมันใส่ไว้อยู่ว่ะสิบเอ็ดแล้วเจ๊จะนับยังไงเนี่ยว่าเจ๊ไม่มีมืออ่ะ
เลยนะ จะมาถามทำไมเนี่ย
เอาใช้เท้าได้ไหม
อย่ามาพูดนะมาสอนอะไรเราอย่างนี้พี่สาวเรานั่งอยู่นะ
ก็แล้วจะให้ทับสิบเอ็ดยังไง
นี่แหละ พี่สาวนั่งอย่างรู้เรื่องดีหมด
เจ๊จะสิบเอ็ดยังไง
มามาสอนอย่างนี้ได้ยังไงอะ
เจ๊บอกหนูก่อนสิบเอ็ดยังไง
โอ้โหย
สิบเอ็ด
โอ้โหยเราทำดีอยู่
ก็สิบเอ็ดมันไม่ม
โอี้ย
ก็บอกไม่ต้องนับสิเนอะ
เนี่ยตอนนี้หนูนั่งเนี้ยขอสิ่งเดียวที่เจ๊อย่าทำคือเจ๊อย่ายกเท้าแค่นั้นเองเสยหน้าหนูแน่เจ๊เจ๊นับถึงยี่สิบ
เออ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าพึ่ง
โอ้ยเราเป็นคนดีนะ
ลุก อ๋ออ๋ออ๋อ
เราเป็นคนดีกับพระไปวัดไม่เคยทำอะไรอย่างที่
เจ๊
เจ๊หนูช่วยจับ
ไม่ถูกต้อง
หนูช่วยเจ๊ไง
สง่างามในบ้านเพราะว่าเราเห็นพี่สาวเราอย่างนี้เรามองตลอดชีวิตเลย
หนูช่วยเจ๊ มันกิ้งเป็นลูกขนุนไปนู่นเลยเมื่อกี้
เจ๊ทำอย่างนี้กับหนูไม่ได้นะ
เนี่ย ชีวิตอย่างนี้นะไม่เป็นเลิศหรอกื
อ มแต่เมื่อกี้เขาจับหัวเบาๆนะเขา
พระพระต้องมองเป็นคนดี
เออเขาไม่ได้ดันเขา
ไม่ได้จับแรงอืม
ไม่ใช่มีไม่ไม่ใช่มีอายุกันอย่างนี้นะชีวิต
แกล้ง
อ๋อ
จริงมันต้องมีเจ๊จุกเจ้าสนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาใสลุงไงอ่ะ
เจ๊บอกรักหนูนะหนูจะกลับแล้ว
ไม่ต้องพูด
รักหนูไหม
ใครจะไปรักมัน
รักหนูไหม
ดำเนินเรื่อง ไม่รัก
เออค่อยชั่วไปนอนหลับแล้ว
ชัดไหม โอเคค่ะ
นี่พี่สาวเรายังยังนอนอยู่นี่รู้เรื่องนะ
โอเคค่ะเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีค่ะ